รถกระบะที่หลายคนมองว่าเป็นยักษ์ใหญ่ แห่งค่าย Nissan วันนี้อาจเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของมันแล้ว ใช่ครับ เรากำลังพูดถึง Nissan Titan 2025 รถกระบะฟูลไซส์ระดับตำนานที่เคยยืนหยัด ในตลาดอเมริกาอย่างภาคภูมิแต่ตอนนี้กลับต้องโบกมือลาอย่างเงียบๆหลังยอดขายตกต่ำต่อเนื่อง และการแข่งขันที่ดุเดือดจากค่ายเจ้าถิ่นอย่างฟอร์ด เชฟโรเลตและแรม ในอดีตไททันเคยถูกมองว่าเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนที่อยากได้ความแกร่งสไตล์ญี่ปุ่น แต่ขนาดและสมรรถนะระดับอเมริกันมันมีทั้งเครื่องยนต์ V8 ที่ทรงพลังช่วงล่างแข็งแรงและดีไซน์ที่บึกบึนไม่แพ้กระบะบ้านเกิดของลุงแซมเลยแต่เวลาผ่านไปเทคโนโลยีเปลี่ยนไปความต้องการผู้บริโภคก็เปลี่ยนตาม และไททันเองก็เหมือนจะตามไม่ทันกระแสยุคใหม่ ในปี 2025 นี้ Nissan Titan ยังมาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูหรูหรา และแข็งแกร่งสีแดงสดตัดกับโครเมียมด้านหน้าให้ความรู้สึกทรงพลังตั้งแต่แรกเห็นไฟหน้าเลดทรงเฉียบเส้นสายตัวถังชัดเจนเครื่องยนต์ V8 ที่ยังให้กำลังสูงแต่ถึงแม้จะสวยแค่ไหนก็ไม่อาจหยุดชะตากรรมของมันในตลาดอเมริกาได้ เพราะยอดขายในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาลดลงอย่างน่าใจหาย ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Ford F150 และ Chevrolet Silverado กำลังขยับเข้าสู่ยุคของไฟฟ้าเต็มตัว Nissan กลับยังคงใช้เทคโนโลยีแบบเดิม ซึ่งแม้จะมีจุดเด่นเรื่องความทนทานแต่ในสายตาผู้บริโภคยุคใหม่ มันกลับดูเก่า และไม่ทันสมัย ไปแล้วยิ่งในยุคที่คำว่า ประหยัดพลังงาน และเทคโนโลยีอัจฉริยะ กลายเป็นหัวใจของตลาดรถกระบะไททันจึงกลายเป็นรถที่ดูยิ่งใหญ่ แต่ล้าหลังในเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตามการยุติการผลิตไททันไม่ได้หมายความว่า Nissan จะยอมแพ้ในตลาดรถกระบะเสียทีเดียว เพราะค่ายนี้ยังคงมีฟรอนเทียที่ทำยอดขายดีในอเมริกาและแนวโน้มคือ Nissan อาจหันไปพัฒนากระบะไฟฟ้า รุ่นใหม่ เพื่อตอบรับอนาคตของตลาดยานยนต์ สิ่งที่น่าสนใจคือกระบะไซส์ใหญ่อย่างไททันนั้น ไม่เคยทำตลาดในไทยอย่างเป็นทางการเพราะบ้านเราเน้นรถกระบะขนาดกลางเช่นวอเรอร์ ฮิลักซ์หรือ D-Max มากกว่าแต่ถึงอย่างนั้นแฟนๆชาวไทยหลายคนก็มักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าไททันเข้ามาในไทยจริงๆ คงจะเรียกเสียงฮือฮาได้แน่นอนด้วยรูปลักษณ์สุดแกร่งขนาดมหึมาและเสียงเครื่องยนต์ V8 ที่ดุดัน ลองจินตนาการดูสิครับไททันสีแดงสดคันใหญ่ขับผ่านบนถนนกรุงเทพ หรือวิ่งขึ้นดอยอินทนนท์เสียงเครื่องยนต์คำรามสะท้อนหุบเขามันคงเป็นภาพที่เท่จนใครก็ต้องเหลียวมองแต่เสียดายที่ความฝันนั้น อาจเป็นไปได้ยาก เพราะ Nissan เองก็ประกาศชัดแล้วว่าไททันจะหยุดผลิตภายในปี 2025 นี้อย่างแน่นอน แต่ในอีกมุมหนึ่งนี่อาจเป็นการปิดฉากเพื่อเริ่มต้นใหม่ ของ Nissan ก็เป็นได้เพราะค่ายนี้มีแผนพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่สำหรับรถกระบะไฟฟ้า EV Pickup ซึ่งอาจใช้พื้นฐานร่วมกับ Renault และ Mitsubishi ในอนาคตการยุติไททันอาจเป็นเพียงการล้างกระดานเพื่อเปิดทางให้กับอนาคตรุ่นใหม่ที่ล้ำกว่าเดิม ในมุมมองของแฟนรถทั่วโลกไททันอาจไม่ใช่กระบะที่ขายดีที่สุดแต่มันคือ รถกระบะที่มีเอกลักษณ์ Nissan พยายามจะใส่ความเป็นญี่ปุ่น ลงไปในรถที่ออกแบบมาเพื่ออเมริกัน ซึ่งนั่นทำให้ไททันมีเสน่ห์เฉพาะตัวทั้งในด้านดีไซน์ และความรู้สึกเวลาขับขี่ สุดท้ายนี้ต้องยอมรับว่าไททันคือหนึ่งในบทเรียนสำคัญของ Nissan ว่าการอยู่ในตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะอเมริกาต้องอาศัยทั้งความเข้าใจในผู้บริโภค และการพัฒนาอย่างต่อเนื่องการยุติบทบาทของมันจึงไม่ใช่ความล้มเหลวแต่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่ Nissan อาจกลับมาด้วย